ในอดีตศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามยังไม่ค่อยอยู่ร่วมกันมากเท่าไหร่นัก เนื่องจากศาสนามีความแตกต่างกัน เช่น ถ้าศาสนาพุทธจะไปรักกับศาสนาอิสลามไม่ได้ แต่ในปัจจุบันมีการเปิดกว้างมากขึ้น และสามารถอยู่ร่วมกันได้
นี่เราก็ทำงานเสร็จแล้วไปไหนต่อไหม
งั้นวันนี้เราไปดูงานล่าพระกันไหมตอนเย็น
พวกเธอไปหาอะไรกินเดินดูความสวยก็ได้ไม่ต้องทำบุญ
ใช่ใช่ไปด้วยกันนะ
แต่ว่านี่จะถึงเวลาละหมาดของพวกเราแล้ว ขอไปทำขอไปละหมาดก่อนนะ แล้วก็เราค่อยไปเที่ยวเดินเล่นกัน
ในอดีตการสื่อสารยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันมากนัก เพราะในอดีตจะนิยมใช้โทรศัพท์หยอดเหรียญสาธารณะ ไม่มีการโทรวิดีโอคอล อินเทอร์เน็ตยังเข้าถึงไม่มาก แต่ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้น
เฮ้ยวันนี้เราว่าจะนัดประชุมเพื่อนมาทำงานกลุ่มที่มออ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเรามี Google Meet เอาไว้ประชุมออนไลน์ได้
ทำยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงเราเปิดแอป Google Meet แล้วก็เข้าไปสร้างลิงก์ก็สามารถกระจายไปให้เพื่อนๆได้เลย
ในอดีตเทคโนโลยีดิจิทัลยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบัน ซึ่งในอดีตจะมี เช่น เครื่องเล่นดีวีดี ม้วนฟิล์ม เครื่องดีดพิมพ์ แต่ในปัจจุบันมีการพัฒนามากขึ้น ทำให้หลาย ๆ อย่างดีขึ้นกว่าเดิม
เพื่อน เราจะไปซื้อกระดาษที่สหกรณ์ จะฝากซื้อกระดาษมั้ย
ไม่เป็นไรหรอกเธอเรามี iPad แล้ว แล้วก็มันสามารถจดแทนกระดาษได้ด้วย มันมันไม่หายด้วย แล้วก็เออมันสามารถอยู่ได้นานกว่ากระดาษ เพราะว่ากระดาษอาจจะหายก็ได้
ฉันเห็นเธอใช้โน้ตบุ๊กบ่อยมากเลยโน้ตบุ๊กมันดียังไงเหรอ
มันพกพาง่ายแล้วก็แบกไปไหนก็ง่าย แล้วก็มีแบตในตัวใช้งานนอกบ้านได้สบาย
อืม
ใช้งานง่ายไม่ต้องประกอบอะไรเพิ่มเลย ซื้อตัวเล่นเกมก็แรง ซื้อตัวทำงานก็ลื่น เธอไม่อยากซื้อบ้างเหรอ
ก็น่าสนใจดีนะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปคิดดู
โอเค